สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่าสำหรับการขุดกับ Pool Miner แล้วให้ตัดจ่ายเป็น BTC นะครับ โดยโปรแกรม Miner นะครับที่เราจะใช้ขุดในวันนี้นะฮะจะเป็นตัว NBminer นะฮะตอนนี้เป็นลูกรักของผมเลยนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันล่าสุดของ NBminer นะครับปลดล็อก hash rate ได้ถึง 74%ด้วยกันนะฮะ โดยในคลิปนี้นะฮะเราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าทั้งในระบบ Linux ใน iOS นะครับ แล้วก็ในตัว Windows กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะสาธิตวิธีการตั้งค่าในตัว HiveOS ก่อนนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะต้องมีเลขกระเป๋า BTC นะ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปกดรับมาได้ในตัวกระเป๋า Exchange ของเรานะครับ จะเป็น Binance Bitkub Zipmex อะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้ Bitkub ผมก็ ใช้ของ Bitkub มาแล้วกันนะก็เข้ามาในส่วนของ Wallet เงินของฉันนะครับ เลือกไปที่ตัว Bitcoin นะครับ เลือกกดฝากเหรียญนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยฝาก BTC เนี่ย ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นว่าให้สร้าง address นะครับ เราก็กดสร้าง address ขึ้นไป แต่ในกรณีผมเคยสร้าง address ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเลข address ของ BTC ขึ้นมาเนี่ยครับ เลขกระเป๋า BTC ของเรานะครับ เราก็ทำการกดคัดลอกครับ เมื่อเราได้เลขกระเป๋า BTC แล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่ HiveOS ของเรานะครับ เลือกมาที่ฟาร์มของเรานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัว wallet นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการเพิ่มกระเป๋านะครับ โดยคลิกคำว่า add wallet ตัวนี้นะครับ จะมีหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะ ให้เราใส่ค่าต่างๆนะครับ ช่องแรกนะครับ coin คือเหรียญที่เราจะขุดนะครับ ในที่นี้เหรียญที่เราจะขุดคือเหรียญ ETH ไม่ใช่ BTC ย้ำอีกทีนะฮะ เหรียญที่เราจะขุดคือเหรียญ ETH ไม่ใช่เหรียญ BTC นะฮะ แต่เราจะให้เขาตัดจ่ายเป็น BTC ฉะนั้นในช่องแรกนะฮะ coin ให้เลือกเป็น ETH อย่าใส่เป็น BTC นะฮะ ถ้าใส่เป็น BTC นี้ขุดไปเสียเปล่า <laughs> เสียเวลาเปล่าเลยนะครับ ให้เลือกเป็น ETH ส่วนกระเป๋านะครับ address ในเมื่อเราจะให้เขาตัดจ่ายเป็น BTC นะฮะ เราก็เอากระเป๋า BTC ที่เราก๊อปมาเมื่อตะกี้เนี่ยนะฮะ BTC Bitcoin ตัวเนี้ยนะครับ เข้ามาใส่เราก็วางลงไป นะครับ ฉะนั้นเราจะได้เสร็จแล้ว 2 ช่อง name นะครับ name เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะตั้งชื่อให้เราเข้าใจได้ว่าอันเนี้ยเราขุด ETH แต่ตัดจ่ายเป็น BTC ผมก็จะตั้งว่า ETC ไอ ETH นะฮะ to BTC ก็คือขุด ETH แต่จ่ายเป็น BTC นะฮะ และกระเป๋าอันนี้นะครับ มันจะใช้ได้กับเฉพาะ 2Miners เท่านั้นนะฮะ เอาไปใช้กับ pool อื่นไม่ได้ ผมก็เลยจะเติมเข้าไปด้วย for 2 miner.com เท่านั้น ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรามาทำการสร้าง Flight Sheet นะครับในการขุดนะครับ ก็ให้เราเลือกที่แท็บ Flight Sheet ตัวนี้นะครับ อันที่ 1 ครับ ให้เราทำการเลือกเหรียญที่เราจะขุดแน่นอนครับ เราจะขุดเป็นเหรียญ ETH นะครับ เราก็ใส่เข้าไปครับ ETH นะครับ ต่อมาครับในส่วนของ Wallet นะครับ ก็ให้เราใส่ Wallet ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ ก็คือ ETH to BTC for 2miners.com นะฮะ ก็เลือกเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ pool ที่เราจะใช้ในการขุดนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น pool 2miners นะครับ แล้วก็เลือกเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับเอเชียนะฮะ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ในส่วนของตัว miner นะครับ เราก็เลือกเป็นตัว nbminer พระเอกของเราในตอนนี้นะครับ ในส่วนของค่า config พวกนี้ผมไม่ได้ตั้งเลยนะ ผมก็ให้มันเป็น default ไปเลยนะครับ make sure อย่างเดียวนะครับว่าตัวเวอร์ชันนะครับให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งณวันที่ถ่ายคลิปนี้นะครับ วันที่ 23 พฤศจิกายนเนี่ยมีเวอร์ชัน 40.0 ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าในตัวของตัว Hive OS เนี่ยยังไม่อัปเดตยังเป็น 39.7 นะครับ ฟีเจอร์ในตัว 40.0 มีอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของ Windows นะครับ โอเค เราก็ทำการเรียบร้อย ตั้งชื่อนะฮะ เราก็มาตั้งชื่อซะหน่อยนะฮะก็เป็นตัว ETH เอาเหมือนเดิมเลยแล้วกัน to BTC นะฮะ for 2miners.com อ่ะตั้งเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กด create flight sheet นะครับ flight sheet ที่เราสร้างขึ้นมาก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ โอเคนะฮะหลังจากนั้นเราก็มาเลือกเข้ามาที่ worker ของเรานะฮะแล้วก็เข้ามาในส่วนของหน้า flight sheet นะครับเราก็มาหา flight sheet ที่เราสร้างเมื่อกี้นะฮะก็คือ ETH นะฮะ ETH to BTC for 2 miner com นะฮะโอเค ถูกต้องเราก็กดส่งจรวดเข้าไปเลยครับปื้ชกดเข้าไปนะฮะทาง HiveOS ก็จะทำการอัปเดต worker ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขุดกันได้จริงหรือเปล่านะครับ เราก็เข้ามามุดรอดูเลยนะฮะ มา start Hive Shell ดูนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ระบบกำลังเซตตัว flight sheet ทำการติดตั้ง flight sheet ใหม่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Shell Hive Shell กำลังมาแล้วฮะ โอเค เราก็มุดเข้ามาดูครับปื้ชกดมาเอาละครับ ตัว Miner ก็ทำการล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดีทีเดียวนะครับ ตอนนี้ LHR ปลดล็อกอยู่ที่ 74%เลยนะฮะสำหรับตัว NBminer นะครับช่วงแรกๆนะครับในการขุดเนี่ยมันจะทำการเซตหาค่าที่นิ่งอยู่นะฮะมันจะแกว่งไปแกว่งมานะฮะค่า hash rate บางทีก็ดีดไป 44 45 นะฮะบางอันมันก็เป็น0นะฮะปล่อยไว้สักประมาณ 5 นาทีนะฮะ5-10 นาทีเดี๋ยวมันจะนิ่งนะครับ hash rate รวมที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 256 257 สำหรับแรม Hynix นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแรม Samsung เนี่ยเขาจะได้ 45 เมกะ hash ต่อใบเลยทีเดียวนะ 6 ใบเท่าไหร่อ่ะไหนขอดูหน่อย 45 คูณ 6 ใบ 270 เมกะ hash เลยนะครับ แต่ว่าการ์ดของผมเนี่ยเป็นแรม Hynix นะฮะ มันจะได้อยู่ประมาณ 43 เมกะ hash นะฮะ คูณ 6 ก็อยู่ประมาณ 258 256 207ประมาณนี้นะครับ จริงๆดูกราฟเดิมผมก็ได้นะฮะ กราฟเดิมเนี่ยวิ่งนิ่งๆ ไอ้พวกฟันหลอเนี่ยเกิดจากระบบตัว Hive OS เองนะฮะที่ตัวเว็บในการเก็บค่า stat เนี่ยมันล่มเป็นช่วงๆนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับตัว miner เรานะครับก็วิ่งนิ่งๆเลยนะฮะตอนนี้ hash rate อยู่ที่ประมาณ 257 นะครับโอเคครับในส่วนของตัว Linux ก็ไม่มีอะไรนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของการตั้งค่าของในส่วนของ Windows กันดูหน่อยนะครับว่าการเซตค่าจะทำยังไงนะครับไปดูกันเลยครับโอเคครับในส่วนของตัว Windows นะครับ แล้วก็ให้เราทำการโหลดตัว nbminer มาจาก GitHub นะฮะหรือใครที่มีแล้วก็โอเคใช้ได้เลยนะครับ ให้เรามาทำการ edit ตัว bat file ในตัว nbminer นะครับ ผมสร้างไว้แล้วผมก็กดขึ้นมานะ edit นะครับ ชุดคำสั่งพวกนี้จะเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว nbminer -a e hash นะครับ -o นะครับ stratum บวก TCP ตรงสิ่งที่เราต้องแก้ก็คือตรงนี้ฮะตัว address ตรงนี้นะครับ วิธีการหานะครับก็ให้เราเข้าไปที่เว็บของ 2miners นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะฮะเข้ามาหน้าแรกนะครับ แล้วเราก็เลือกเข้ามาที่ Ethereum ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นการขุดอย่างรวดเร็วนะครับ ในตัวนี้ครับมันก็จะบอกตัวช่องนะครับ address server สำหรับการขุดนะครับ เราเลือกเป็นที่ server Asia นะครับ เราก็ลากตรงนี้ฮะแล้วกดทำการ copy ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็เอามาวางอยู่ในช่องนี้นะครับ ก็วางลงไปปึ๊บมันก็คืออันเดียวกันนะครับขีด u นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขกระเป๋าของเรานะครับ โดยให้เราไปเอาเลขกระเป๋า BTC มาวางนะครับ ง่ายๆเลย เราก็ไปเอาเหมือนเดิมนะฮะกระเป๋า BTC ของ Bitkub คัดลอกมานะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ในตัว bat file ตัวนี้นั่นเอง วางลงไปปืดนะฮะ ตามด้วยจุด แล้วก็อันนี้จะเป็นชื่อ rig ของเราจะตั้งอะไรก็ได้ก็ตั้งไปนะครับ แค่นั้นเอง แล้วเราก็ทำการกด save นะครับ เราก็จะออกมาผมไม่เซฟนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัว bat file สำหรับการขุด 2Miners และตัดจ่ายเป็น BTC นะครับ เดี๋ยวเรามาลองคลิกให้ดูกันนะครับ ไปเลย เปิดขึ้นมาจะรันได้ไหมนะฮะเครื่องที่ใน Windows ที่ผมใช้จะเป็นตัว GTX 1080 นะฮะ เป็นเครื่องเล่นเกมของผมนะฮะ แรงขุดมันก็จะสู้เจ้าตัว 3060 Ti ไม่ได้นะครับ ก็เอามาขุดขำๆระหว่างที่ไม่ได้ใช้ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับ โอเค ทั้งหมดนะครับก็เป็นวิธีการตั้งค่านะครับ nbminer ให้ขุดกับตัว pool2miners.com โดยตัดจ่ายเป็น BTC นะครับ เดี๋ยวแถมท้ายตรงนี้ครับ เรามาดูนะครับตัว nbminer เวอร์ชันใหม่กันดีกว่านะครับ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรใหม่แถมมาให้บ้างนะครับ ผมอ่านตัว changelog แล้วเนี่ยนะครับเวอร์ชัน40.0 เนี่ยไม่ได้ ปรับปรุงในส่วนของประสิทธิภาพ performance เท่าไหร่นะครับ แต่เวอร์ชัน40.0 เนี่ยจะไปเพิ่มในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆ ให้กับตัว miner นั่นเองนะครับ ฟีเจอร์แรกที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือฟีเจอร์ในการ overclock การ์ดจอ NVIDIA นั่นเอง ใครที่ใช้ค่าย AMD ยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ ในส่วนของตัวการตั้งค่า overclock ตัวนี้ก็จะมีทั้งในส่วนของการตั้งค่าจำกัดการใช้พลังงานนะฮะ การตั้งค่า core clock ของตัว GPU mem clock นะฮะ ในส่วนของการล็อก voltage นะฮะ การตั้งค่า fan speed แต่ว่าฟังก์ชันบางตัวนะครับจะใช้ได้ในโหมดของ Windows เท่านั้น Linux ยังใช้ไม่ได้นะ อย่างเช่นตัวการ offset ของตัว core clock นะครับ หรือตั้ง mem clock การล็อก voltage หรือในส่วนของตัว fan speed นะครับ จะใช้ได้เฉพาะ Windows นะ มีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอันนี้ดีมากเลยนะฮะ ฟีเจอร์ที่จะแสดงผลค่า LHR อยู่ในตารางสรุปนะครับ ก็คือในตัวตารางสรุปตัว summary นะครับ มันจะมีอีกคอลัมน์หนึ่งเพิ่มขึ้นมาบอกว่าณตอนปัจจุบันนะครับ การ์ดที่เป็นการ์ด LHR นะฮะ ขุดด้วยความเร็วปลดล็อกที่เท่าไหร่นะ 70% 71 72 73 74 นั่นเองนะฮะ มีคำสั่งตัว proxy นะครับ ฟีเจอร์ต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องของการลบค่านะครับ ที่ไม่ได้ใช้ในกรณีขุดแบบ dual mining นะครับ ต่อมานะครับก็มีคำสั่งใหม่เกี่ยวกับไฟล์ log ของเรานะครับ โดยสามารถปิดนะครับตัว new job line ในตัว console ได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ set ตัว cycle ของตัว summary table นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยค่า default เนี่ยมันจะแสดงผลทุกๆ 30 วินาทีนั่นเอง ตอนนี้เราสามารถตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขนะครับบั๊กในส่วนของตัว ETH นะครับ แล้วก็ตัว LHR lock ในบางกรณีนั่นเองนะ อันนี้ก็คือตัวสรุปนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชัน40.0 นะ โอเคครับ คลิปนี้เราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากช่วยกันสนับสนุนช่อง goblue Channel ของเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ